อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพอ้างเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าบุกถึงบ้านทวงหนี้ค้างชำระค่าไฟฟ้าย้อนหลังพุ่งเป้าผู้สูงอายุอยู่บ้านคนเดียว วันที่ 18 ธันวาคม 68 มีรายงานว่าวานนี้ 17 ธันวาคม นายทศพลจักรบุญมา นายอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอวังเหนือ และเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอวังเหนือเข้าตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลวังซ้ายอำเภอวังเหนือ ซึ่งร้องเรียนว่ามีผู้แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าวังเหนือเข้าไปขอเก็บค่าไฟฟ้าย้อนหลัง และเข้าไปทวงถามพร้อมให้เจ้าของบ้านชำระค่าไฟฟ้าที่ติดค้างอยู่ โดยชายคนดังกล่าวมีลักษณะมีพิรุธใช้ผ้าปิดหน้าตา และมีผู้เสียหายในอำเภอวังเหนือหลายรายถูกหลอก จากการสอบถามนางจิราพรคิดอ่านอายุ 43 ปี และคุณยายอายุ 78 ปีเจ้าของบ้านทราบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมาขณะนั้นคุณยายอยู่เฝ้าบ้าน และตนเองออกไปทำงานได้มีชาย ซึ่งแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาควังเหนือ เข้ามาตะโกนบอกให้เจ้าของบ้านรีบไปชำระค่าไฟฟ้าที่ค้างชำระมาหลายเดือนทั้งที่บ้านไม่มีการติดค้างค่าไฟฟ้า แต่อย่างใดแต่ยายไม่ทราบ และบอกว่าจะบอกลูกให้ไปจ่ายต่อมาอีก 2-3 วันชายคนดังกล่าวมาอีก และมาบอกให้ชำระค่าไฟอีก ยายจึงบอกปัดไปว่า จะให้ลูกไปชำระที่การไฟฟ้าเอง นายอำเภอวังเหนือ จึงขอแจ้งเตือนชาวบ้านหากมีบุคคลแปลกหน้าที่แอบอ้างตัว เป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาควังเหนือ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อยู่เฝ้าบ้านตามลำพังหากมีเหตุการณ์ดังกล่าว อาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพเข้ามาหลอกลวงผู้สูงอายุ โดยจะเรียกเก็บเงินค่าไฟฟ้าที่ค้างชำระให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า หรือกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ เพื่อจะได้นำตัวมาดำเนินการต่อไป ด้านนายทวีวัฒน์ผลเจริญผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแจ้ห่มรักษาการ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาควังเหนือ เปิดเผยว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอวังเหนือ ไม่ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปติดตามทวงหนี้ที่ค้างชำระค่าไฟที่บ้านทั้ง 3 รายดังกล่าวอีกทั้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไม่มีนโยบายตัดไฟในวันหยุดราชการและเสาร์อาทิตย์เบื้องต้นผู้ใช้ไฟได้ชำระค่าไฟแล้ว ตั้งแต่วันที่ 3 และ 4 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมาสำหรับค่าไฟของเดือน 10 และ 11 ของทั้ง 3 ราย ดังนั้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จึงไม่มีการติดตามหนี้ของเดือนที่ชำระแล้วอย่างแน่นอน จึงขอแจ้งว่าผู้ที่เข้าไปติดต่อเป็นมิจฉาชีพแน่นอน จึงขอเตือนชาวบ้านหากมีการทวงหนี้ค้างชำระค่าไฟ หากมีข้อสงสัย ให้โทรศัพท์สอบถามข้อมูลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่เบอร์ 054279106 ได้ตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 16:30 น.ของวันทำการ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลในระบบ และอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพและไม่จ่ายเงินโดยที่ไม่ตรวจสอบข้อมูลหากพบเหตุดังกล่าว ให้แจ้งเบาะแส กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อนำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินการต่อไป